โอ้ย
เอ๊ะตะคริวหรือยังไงเนี่ยโอ้โดนเทกระจาดทีเดียวนะครับนี่ชี้ที่ขาเลยอ่ะคุณหมอรีบขึ้นเลยนะคุณหมอรีบขึ้นเลยอ่ะ
นี่แหละครับเรียกว่า
โอ้นี่แหละศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับทุกสัดส่วนนี่ใช้ได้หมดแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยนะเส้นพลิกอะไรพลิกเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยทีเดียวนะครับแม่นี่แหละ ก็แค่ยกสามอีกคู่นะครับ วันนี้ผู้ชนะก็คือมุมแดงโอ้ชนะง่ายมากเลยเด่นภูไทยนะครับ เอ็ม สี่ เจ็ดเจ็ด ดูนี่ครับเสียบซ้ายไปที่ลำตัวทีหนึ่งอ้าว เอาแทงอีกดอกหนึ่ง มาตีโต้แทงดอกหลัง มาโอ้โหจุกนะครับจุกเลยอ่ะ ลูกนี้นะครับเสียดเลยเสียดทีหลังอ่ะแต่ว่าไอการเดินทางจะเสียดเนี่ยมันเดินทางช้าเหลือเกินนี่แทงดอกนี้นะครับ ยังนี่แหละครับสุดเลยอ่ะโอ้เดินทางจุกช้าจุกช้า โอ้ปังเข้าไปยังไม่ลงนะยังไม่ลงนะสักประเดี๋ยวเดียวเนี่ยสุดเลยทีเดียวนะครับ